รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พยัคฆ์ร้าย 001 หรือสุภสิทธิ์แก่นเสนพยัคฆ์ร้ายวัยหนุ่มที่แฝงตัวในคราบนักร้องนักดนตรี วงสไปเดอร์แมนและนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง Wonderful Town ขณะเดียวกันเขาก็ทำหน้าที่ของลูกกตัญญูคอยดูแลคุณแม่สูงวัยที่ป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ เขาคนนี้จะนำ mission จากมิสเตอร์อาร์ผู้ไม่อาจเปิดเผยตัวได้มามอบให้กับเหล่าพยัคฆ์ร้ายวัยทองได้พิสูจน์ความสามารถว่าพวกเขานั้น
ถึงจะแก่แต่ก็ยังเก๋า ช่วงท้าทายวัยทอง
ทำไมต้องนัดที่นี่ด้วยเราก็เจอกันที่ไหนก็ได้ ร้อนก็ร้อน เอ้า อะไร ให้หากล่อง3ใบ R1 R2 R3 ให้พบแล้วจะได้เจอพยัคฆ์ร้ายวัยหนุ่มจะไปหาที่ไหนอ่ะเอาเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้ อย่างนี้ก่อนเลย เข้าใจเล่นนะคุณเนี่ย อันแน่สงสัยจะใช่ R1 ใช่แล้วดูที่มีอะไรบ้าง ผมอยากศก แว่นตากันแดด อ๋อเหรอ character เขาได้ เดี๋ยวไปหา R2 ก่อน โอ้ มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ อะแน่เกือบเลยแล้วเกือบเลยแล้ว R2 รอและยังหนุ่มโปรโมทน่าดูนะคุณ หากล่องที่3เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอโอ้ยทำไมต้องซ่อนให้มันยุ่งยากคุณก็มาเจอเลยก็หมดเรื่องแล้วซ่อนไว้ในนี้ป่ะนะดูสิโอ้ย อันแน่ แน่เจอแล้วนะ เป็นยังไงบ้าง สูงยาวเข่าดีครบแล้ว เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ อุ้ยเราจะเจอกันได้ยังไงเนี่ย ก็มาหาก็ตรงๆก็ได้นี่ต้องให้กล่องเกิ่งอะไรปริศนาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผมยาวขาวดีอะไร หยุดหยุดอยู่ตรงนั้นเลยคุณคือพยัคฆ์ร้าย008
รู้ได้ยังไงครับพยัคฆ์ร้าย2498
ผมยิ่งงงใหญ่คุณรู้ได้ไงผม2498
ทำไมผมจะรู้ไม่ได้เพราะผมเป็นพยัคฆ์ร้าย008
ผมเชื่อแล้วว่าคุณเป็นพยัคฆ์ร้ายตัวจริง
ลูกสาวสวย สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการพยัคฆ์ร้ายวัยทองนะครับวันนี้พบกับแขกรับเชิญคนสำคัญของเรานะครับคุณอากฤษพุทธรังสี
ผมพร้อมที่จะรับภารกิจนะครับมาเลยครับ
คุณอาเคยปั่นจิ้งหรีดไหมครับ
อู้นานแล้วครับตั้งแต่สมัยเรียนร.ด.ครับ
ขอให้ปั่นจิ้งหรีด5 รอบไหวไหมครับ
ผมลืมไปแล้วท่ามยังไงครับอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็หมุนใช่ไหมครับ
ปั่นไปเรื่อยผมช่วยครับผมช่วย
ปั่น
แสดงว่าบททดสอบของเราสำเร็จแล้ว
แล้วครับ
มาพบกับภารกิจของเราครับผม
อะไร
ขับเจ็ตสกีเลี้ยวไปตามทุ่นให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด หากเลี้ยวผิดจะต้องกลับมาเริ่มใหม่ จากผมมิสเตอร์อาร์
ขอโทษคุณดูถูกผมอย่างแรงเลยนะครับเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลขจัดมาเลยครับ
มั่นใจจัดเต็มถ้างั้นไปกันครับคุณอา
ได้ครับ
ทางนู้นครับ
ได้
ที่มิสเตอร์อาสั่งให้พยัคฆ์ร้าย 2498 ปั่นจิ้งหรีดก็เพื่อจะทดสอบความสามารถในการทรงตัวของเขาว่าจะสามารถขับเจ็ตสกีได้หรือไม่ เพราะนอกจากจะต้องใช้กำลังในการขับเครื่องยนต์แล้ว ยังต้องใช้ประสาทและทักษะการทรงตัวในการเลี้ยวอีกด้วยครับ
เชิญเลยครับคุณอาครับตัวจริงเสียงจริงครับผม พี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับคุณอาครับผมและนี่ก็คือพี่วุฒิพงษ์แสงอุทัยหรือว่าพี่เล็กนะฮะ
ครับผม อันดับแรกนะฮะในกรณีที่เราเล่นเจ็ตสกีเนี่ย
ครับ
สิ่งแรกเลยที่เราต้องมองคือระบบ safety ความปลอดภัย ผมขอแนะนำนี่ครับชุดเสื้อชูชีพ ตัวนี้เป็นชุดเสื้อชูชีพพร้อมกับบล็อกหลัง
บล็อกหลัง
ฮะกันกระแทก
อ๋อ
ถ้าเราลงน้ำทุกครั้งเนี่ยเราต้องมีติดไปตลอด
อืม
อุปกรณ์ต่อไปคือผมขอแนะนำหมวกกันน็อก
อันนี้เป็นอันเดียวกันกับที่ขับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าครับช่วงนี้บิ๊กไบค์เยอะ
ก็ใกล้เคียงกันฮะคือเราต้องมีระบบ ตรวจสอบของ IJSBA
โอ้ World Finals
มีการ ตรวจสอบ World Final อีกชิ้นหนึ่งก็คือรองเท้า
อ้าวใส่รองเท้าด้วย
ครับ รองเท้าเจ็ตนี่เขาจะแตกต่างกับ รองเท้าทั่วไปของพวกเราใส่มันยึดเกาะพื้นเรือ ที่เราเห็นนะฮะ
อ๋อ
กันลื่นนะ
กันลื่น
ครับ
คล้ายๆลื่นครับ
ถ้าเราไม่ใส่รองเท้าได้ไหม ลื่น
รับรองว่าลื่นแน่นอนฮะ
เอาแล้วอันนี้
ส่วน ถุงมือการยึดเกาะแฮนด์เหมือนมอเตอร์ไซค์
ต้องมีต้องใส่ทุกครั้ง
ใช่ครับต้องใช้ ทุกครั้ง
เออแล้วแว่นตาเนี่ยครับ
แว่นตามีหลายประเภทหลายยี่ห้อที่เราใส่เนี่ยหนึ่งเรื่องอะไรฮะลม สอง เวลาเราเล่นเนี่ยน้ำมีกระเซ็นเข้าตา
แล้วถ้าเกิดเราขับไม่เร็วเราไม่ต้องใส่ไม่ได้ครับ
จริงๆก็ได้ครับเพราะแต่ถ้าในสนามแข่งนะฮะนี่คืออุปกรณ์ตัวหนึ่งต้องมี
อ๋อต้อง
ครับแล้วหลังจากนี้นะครับเราจะมาตามดูว่าพยัคฆ์ร้ายวัยทองของเราเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จหรือไม่
เร่งเครื่องไปเลย
สู้ๆโอ้
เร่งไปเลยครับเร่งไปเลย
ทีเดียวแล้วครับ1 นาทีครับ3 รอบออกแนวขับแบบอนุรักษ์นิยมครับเรื่อยๆหวานเย็น
อย่างนี้ได้สัก2 นาทีครับอย่างนี้
<laughs>